8 ความคิดบวกตามวัยที่ควรมี แต่มักขาดและหายไปจากชีวิต ทฤษฎีจิตวิทยาพัฒนาการของอีริค อีริคสัน เล่าเรื่องการพัฒนาการในแต่ละวัยของชีวิตไว้น่าสนใจ สิ่งที่พึงเกิดขึ้นในแต่ละช่วงวัยคือ ความคิดบวกบนความไว้วางใจ ช่วงอายุ 0-1 ปี ความคิดบวกบนความเป็นตัวของตัวเอง ช่วงอายุ 2-3 ปี ความคิดบวกบนความคิดริเริ่ม ช่วงอายุ 4-5 ปี ความคิดบวกบนความขยันหมั่นเพียร ช่วงอายุ 6-11 ปี ความคิดบวกบนความเป็นเอกลักษณ์ ช่วงอายุ 12-17 ปี ความคิดบวกบนความผูกพัน ช่วงอายุ 18-34 ปี ความคิดบวกบนการทำประโยชน์กับสังคม ช่วงอายุ 35-60 ปี ความคิดบวกบนบูรณาการ ช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไป ในช่วงอายุ 0-1 ปี เด็กต้องการความรักและเอาใจใส่ หากเด็กได้รับมากพอ เด็กจะรู้สึกไว้วางใจต่อโลก และเริ่มผูกพันกับโลก แต่หากสิ่งนี้ขาดไป เด็กจะรู้สึกหวาดระแวงและไม่ปลอดภัย โลกไม่น่าอยู่สักเท่าไหร่ในสายตาเด็ก และความไว้วางใจต่อโลกจะหายไป ช่วงอายุ 2-3 ปี ถ้าเด็กได้รับโอกาสในการลองผิดลองถูก ได้เลือกทำในสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นเพียงพอ และยังได้รับการดูแลจากพ่อแม่ไปด้วย เด็กจะค้นพบความเป็นตัวของตัวเอง แต่หากสิ่งเหล่านี้ขาดไป พ่อแม่ทำแทนและไม่ได้ให้โอกาส เด็กก็ค้นหาตัวเองไม่เจอในวัยนี้ ช่วงอายุ 4-5 ปี เด็กเริ่มฝึกภาษา อยากพูดคุยซักถาม เริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าเด็กได้รับคำตอบและสนับสนุนให้ซักถามและหาคำตอบ เด็กจะมีความคิดริเริ่มที่ดี แต่หากเด็กถูกปิดกั้น หรือไม่ได้รับโอกาส ความรู้สึกผิดจะเข้ามาแทนที่ เด็กจะรู้สึกกลัวที่จะทำอะไรนอกกรอบทันที ช่วงอายุ 6-11 ปี เป็นช่วงวัยที่ต้องการได้รับการยอมรับมากที่สุด เด็กจะพยายามสร้างหรือประดิษฐ์บางอย่างขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนยอมรับ ช่วงนี้จึงเป็นวัยที่ต้องการการสนับสนุนอย่างมาก ต้องการกำลังใจเพื่อพัฒนาต่อ หากขาดไป ความรู้สึกต่ำต้อยในตัวเองจะเกิดขึ้น ช่วงอายุ 12-17 ปี เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต เด็กต้องการตัวตนที่แตกต่าง ต้องการเอกลักษณ์ของตนเองและตั้งคำถามกับชีวิตเยอะมากว่า ต้องการเป็นอะไร จะทำอะไร หากไม่ได้รับการดูแลให้คำปรึกษาที่ดีพอ มากพอ เด็กจะสับสนในบทบาทของตัวเอง และยิ่งรู้สึกกลัวที่จะแสดงความต้องการของตัวเองออกมา ช่วงอายุ 18-34 ปี ไม่เด็กอีกต่อไปแล้ว เป็นช่วงที่ยากของชีวิต เมื่อผ่านทั้ง 5 ช่วงมาแล้ว แต่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอ จะมีผลต่อความรู้สึกนึกคิด วัยนี้ต้องการความรัก การเป็นส่วนหนึ่งและความผูกพันสูงมาก ดังนั้นหากพื้นฐานในช่วง 5 วัยแรกไม่ดีนัก พฤติกรรมที่เกิดขึ้นอาจรู้สึกขาด แสวงหาความรัก แสวงหาเพื่อนสนิทคนรู้ใจ คนรับฟังมาทดแทน แต่ถ้าหาไม่ได้ อาจจะต้องการแยกตัวออกไปโดดเดี่ยว หรือมีความรู้สึกทะเลาะเบาะแว้ง มีความรู้สึกขาด ช่วงอายุ 35-60 ปี ขึ้นอยู่กับชีวิตเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใดมาบ้าง ถ้าเขาได้พบตัวเอง เข้าใจความต้องการของตนเอง มีการพัฒนาการของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะเริ่มตกผลึกความรู้ ประสบการณ์และก็ทักษะ พร้อมจะส่งต่อประโยชน์ที่ตนเองได้รับสู่ผู้คนทั่วไป แต่หากชีวิตขาดความรู้สึกที่พึงได้รับในเบื้องต้น เราจะอยู่ในช่วงชีวิตที่ไม่พร้อมในการส่งต่อ แต่ว่าเราจะกลับมามัวคิดถึงแต่ตัวเอง เพราะว่าเราไม่ได้รับการดูแลในช่วงวัยก่อนหน้านี้ เราจึงต้องการการเติมเต็มสิ่งที่ขาด ช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไป เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิต หากเราพอใจกับชีวิตในแต่ละช่วงที่ผ่านมา เราจะรู้สึกอิ่มเต็ม และมีเรื่องมากมายที่เราอยากจะถ่ายทอดและส่งต่อให้กับคนรุ่นถัดไป แต่หากชีวิตเราไม่ได้รับความไว้วางใจ ไม่ได้รับการยอมรับ ไม่เจอความต้องการของตัวเอง ค้นไม่พบเอกลักษณ์หรือตัวตนของตัวเรา เราจะรู้สึกขาด ท้อแท้ จนอาจจะรู้สึกปลงแล้วก็สิ้นหวังกับชีวิตไปได้ ทั้ง 8 ช่วงวัยเป็นการศึกษาเชิงพฤติกรรมทางจิตวิทยาพัฒนาการ อาจจะถูกหรือผิดไปจากความเป็นจริงได้ สิ่งที่อยากให้เราได้เรียนรู้คือสิ่งที่เราต้องการในแต่ละช่วงวัย และชีวิตต้องการเติมเต็มสิ่งเหล่านั้น เพื่อเปลี่ยนผ่านสู่วัยถัดไป หากเราได้รับความคิดบวกในแต่ละช่วงวัยครบถ้วน ชีวิตในช่วงสุดท้ายจะรู้สึกอิ่มเต็มและมีความสุข เราพร้อมจะจากไปอยู่เสมอเมื่อเราได้ทบทวนแล้วว่า เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และเป็นประโยชน์ นั่นคือความเชื่อมโยงระหว่างตัวเรา และผู้คนรอบตัว รวมถึงโลกใบนี้และสิ่งมีชีวิตทั้งมวลอีกด้วย